สวัสดีครับ วันนี้ผมแอร์เมชแนลครับ ตอนนี้เปลี่ยนชื่อ channel เป็น Supattana แล้วนะครับ ก็ใช้ชื่อจริงของผมนั่นเอง วันนี้เราจะมาแกะ Blue Yeticaster Black Edition นะครับ ในวันนี้เราจะมาแกะ ตัวที่มันเป็นสตูดิโอด้วยนะครับ ตัวที่เป็นสตูดิโอเขาว่ากันว่าแถม Blue Compass มาด้วย เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ ขออนุญาตใช้คัตเตอร์เลยนะครับ เพื่อความว่องไว แกะยากมาก นี่ครับ Blue Compass ของเรา นี่ครับ เดี๋ยววางให้ดูทีละชิ้นเลยนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้าง นี่ครับก็มีตัวไมโครโฟน ตัว shock mount แล้วก็มีตัวสาย แล้วก็ใบรับประกันคู่มืออะไรทั่วไปครับ อันนี้ก็จะเป็นซอฟต์แวร์ที่แถมมานะครับ ก็มี 2 ตัว เป็น iZotope Ozone 8 Element กับ PreSonus Studio One นะครับ อันนี้ก็เป็นคู่มือใช้ Blue Yeti นะครับ แต่ผมเซ็งๆอยู่อย่างหนึ่งก็คือเขาไม่แถมขาตั้งมาให้ฮะ เป็นขาตั้งที่มัน original แล้วก็อันนี้ก็เป็นสายครับ สายเชื่อม แล้วก็มี shock mount อันนี้ shock mount อันนี้ก็เป็นคู่มือใช้ อันนี้เขาแถมมา ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมันมีจริงๆหรือเปล่า น่าจะเป็นของ Proplugin แถมมา ส่วนนี้ก็จะเป็นใบเสร็จใบกำกับภาษีที่ขอไว้นะครับ นี่ อันนี้ Proplugin อีกแล้ว ส่วนวิธีการต่อนะครับ ก็คือเริ่มแรกเราต้องเริ่มจากไอตัวฐานตัวนี้ก่อนนะครับ มันก็จะให้ขันน็อตครับ ขันน็อตเสร็จก็จะประมาณนี้นะ ขันยึดให้แน่นเลยครับ แล้วก็ ตั้งไว้กับโต๊ะประมาณนี้ แล้วก็เอาไอตัวนี้ฮะ มันจะมีตัวที่มันเลื่อนได้ แล้วก็เสียบเข้าไป แล้วก็หมุนนะ หมุนตัวนี้นะ ก็หลักการหมุนก็มีหมุนทวนเข็มกับตามเข็มนะครับ ก็ ถ้าเป็นทวนเข็มก็คือคลายเกลียว แล้วก็ตามเข็มก็คือ แบบให้เกลียวมันแน่นขึ้น อันนี้ข้อแนะนำมาครับ คือที่ผมลองใช้ดูนะ ก็ไอตัวเกลียวด้านบนตรงนี้ฮะ มันปรับยากมากเลยครับ เป็นไปได้ก็อยากให้มันฟิกไว้ ไม่อยากให้มันปรับอะไร เนี่ยครับ ที่อยากให้ปรับอะครับ ปรับตรงนี้ครับ เกลียวตรงนี้ปรับง่ายสุด อันนี้ตั้ง Blue Compass เรียบร้อย พอตั้งมาแล้วก็หมุนปรับเกลียว ก็หลักการเดียวกันนะครับ ก็คือคลายเกลียวกับ ให้เกลียวมันแน่นขึ้น เราก็ปรับ พอเราได้ตำแหน่งที่โอเคแล้วเราก็ หมุนให้เกลียวมันแน่นขึ้น มีอยู่3เกลียวนะครับ เกลียวตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ ในคลิปสอนนะครับ โอ้แบบคลิปมันกระจอกมากเลยครับ ก็คือเขาสอนแบบ เร็วๆเลย ไม่รู้เรื่องเลยใน YouTube ผมก็แนะนำว่าใครเก่งอังกฤษนะครับ เปิดคู่มือเอาดีกว่า ก็ข้อควรระวังโคตรระวังเลยครับ เนี่ยผมพลาดมาแล้ว ไอ้ตรงเกลียวที่2อะที่ผมบอกอะ มัน พังง่ายมากเลยครับ เพราะว่ามัน ตอนเราหมุนเนี่ย ไอ้ตัวล็อกเนี่ยมันตัวล็อกเนี่ยผมไม่รู้มันออกแบบมายังไงนะ มันคือมัน มีปัญหาครับ มันจะไม่ค่อยคงรูปไอ้ตัวนี้เท่าไหร่ แต่ว่าไอ้เนี่ย ไอ้ตรงเนี้ย เนี่ยครับผมได้มาแผลหนึ่ง เป็นอย่างนี้นะครับ 2แผลเลย ตรงนี้ด้วย โอ้ไม่ค่อยเห็นเลย เนี่ย เป็นแผลเลย คือเกลียวมันหมุนไปได้ทางเดียวนะครับ อย่า ผมเตือนเลยนะ ไอ้ตรงเนี้ย เราห้ามหมุนขึ้น หมุนกลับเลยนะครับ ถ้าเกิดมันขึ้นรูปเราอย่าไปเผลอหมุนกลับเด็ดขาด มันจะเป็นแบบผมเลยนะครับเนี่ย เป็นรูปเกลียวอย่างเงี้ย เนี่ย ก็ ขั้นตอนนะครับ ก็ มันก็จะแยกมา เราก็หมุน หมุนไปเรื่อยๆไปดูคลิปดีกว่าครับผมไม่แน่ใจว่าผมทำถูกขั้นตอนหรือเปล่า ส่วนไอ้สติกเกอร์เนี่ยครับเหมือนเขาจะเตือนว่าเนี่ยครับอย่าไปแตะต้องมัน เพราะว่า preset ของโรงงานน่าจะดีอยู่แล้วนะครับเนี่ยไอ้ตรงเนี้ย พวกนี้นะครับอย่าไปแตะต้องมัน แล้วพอเราต่อสายเสร็จปุ๊บมันก็จะ เนี่ย อันนี้คือสายหน้าตาของสายที่มันต่อกับตัว Blue Yeti นะครับ มันจะไม่ใช่ XLR เหมือนกับ ตัวที่มันต่อกับ interface นะ อันนี้จะเป็น อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น USB อันนี้ก็จะเป็นเกลียวที่มันยึดมายึดให้มันติดกับ ตัว shock mount นะ นี่ครับสายก็โยงไป นี่ครับตรงนี้มันจะมีช่องอยู่ ไอ้ตรงช่องเนี่ย ก็ มันจะมีตัวเนี้ย ที่มันจะเปิดปิดได้ เดี๋ยวผมลองเปิดให้ดูก็ได้นะครับ เนี่ยฮะมันจะเปิดได้อย่างเงี้ย โอ้ยกล้องผมไม่ค่อยดีนะขออภัยด้วย เปิดปิดได้ พอเราเปิดเข้าไปนะครับมันก็ จะใส่สายเข้าไปสายมันก็อยู่ในช่องใช่ไหมฮะ คล้องไปเรื่อยๆ อย่างเงี้ย คล้องไปเรื่อยๆ อันนี้ น่าจะแล้วแต่คนเลยนะเรื่องการคล้องสายเนี่ย เสร็จปุ๊บผมก็มาต่อกับตัวคอมผมนี่ฮะ เป็น USB อย่างเงี้ย ส่วนวิธีใช้ก็ ไม่ยากเลยครับ ก็เราเสียบ USB ปุ๊บมันก็จะเด้งตัวไมโครโฟนขึ้นมาเลยไม่ต้องลง driver อะไรทั้งสิ้นครับ เราก็จะมี ช่องที่ไว้เสียบกับหูฟังโดยตรง เราสามารถ ให้ ตัวไมโครโฟนของเราเป็น interface ได้โดยการที่เราสามารถเอาสาย ไมโครโฟนเนี่ยครับต่อเข้าไปที่ interface ของเราหรือว่าไมโครโฟน Blue Yeti ของเรานั่นเองครับ ผมก็ไม่รู้นะว่าเรื่องคุณภาพเสียงเรื่องอะไรมันจะสู้ XLR อะไรอย่างงี้ได้ไหมนะแต่ผมไปดูนะมันก็พอๆกันอะ ไม่ได้ต่างกันเยอะขนาดนั้น ผมอาจจะไม่ใช่แบบหูแบบ engineering พวก sound engineering อะไรนะ หลักการก็ประมาณนี้นะ
ถ้าถูกใจฝากกดไลค์ กด Subscribe จะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากๆครับ ขอบคุณครับ